รู้จักแต่คำว่าชิปปิ้ง รู้จักรายละเอียดคร่าวๆ วันนี้เรามาให้รายละเอียดค่อนข้างลึกกันอีกนะคะ จริงๆแล้วระเบียบปฏิบัติของกรมศุลกากรปัจจุบันเราใช้ร่วมกัน สอง ฉบับนะคะ ก็คือประกาศกรมศุลกากรที่ หกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และประกาศฉบับล่าสุดเลยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีการแยกย่อยนะคะ คำนิยามที่ชัดเจนขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่จะเดินสายเข้ามาก้าวเท้าเข้ามาจะเป็นตัวแทนของหรือชิปปิ้งในการไปเดินพิธีการศุลกากรให้กับผู้นำเข้าผู้ส่งออกนะคะ จะมีวุฒิเริ่มต้นตั้งแต่ ม หก หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มาอบรมนำความรู้ข้อมูลทั้งหมดไปสอบกับทางศุลกากร และไปขึ้นทะเบียนในลำดับต่อไป ส่วนผลสอบถ้าคุณยังไม่พร้อมในการขึ้นทะเบียนตามที่เคยแจ้งไปนะคะ มีอายุแค่ สาม ปี และขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีอายุ สาม ปีเช่นเดียวกัน ในปัจจุบันกรมศุลกากรมีการต่ออายุออนไลน์ที่สะดวกและสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้หมดอายุนะคะ ส่วน part กลับมาในเรื่องของตัวแทนออกของ เมื่อคุณได้เป็นสถานะขึ้นทะเบียนกับกรมเรียบร้อยแล้ว ตัวแทนออกของก็มีอีกสองสถานะเช่นเดียวกัน ก็คือตัวแทนออกของบุคคลทั่วๆไปในนามนิติบุคคลหรือนามบุคคลนะคะ แต่ยกระดับไปอีก step หนึ่งก็จะเป็นตัวแทนออกของมาตรฐาน เอ โอ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการยื่นข้อมูลเอกสารหลักฐานกับกรมศุลกากรเพื่อให้พิจารณาว่าคุณจะได้รับยกระดับมาตรฐานตรงนี้หรือไม่ ดังนั้นข้อมูลต่างๆที่คุณจะเป็นตัวแทนของเจ้าของสินค้าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ สนใจอบรมหลักสูตรตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งเพื่อขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร ดูแลด้วยคุณภาพและบริการทุกขั้นตอน สอบถามได้ที่ ดับเบิลยู บี ซี นะจ๊ะ